อ่าสวัสดีครับทุกท่านครับ พบกันยามเย็นนะครับ ช่วงนี้ก็ ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ วันนี้ก็ไปที่ตลาด เคหะเนาะ อู้ยอากาศร้อนพี่น้องเลยร้อนคักร้อนแน่ ไปอยู่แป๊บเดียวครับเก้าโมงก็กลับมาก็มาดูน้องเดือนมาดู ก็ยังเป็นตั๊กแตนอยู่เหมือนเดิมแหละ แต่วันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตัดใบกล้วยนะ เพราะว่า มันมีใบกล้วยอยู่แล้วนะเพราะนั้นก็ โอ้ยกว่าจะเรียบร้อยนำของลงอะไรลงก็เที่ยงกว่าครับ กินข้าวแล้วก็หนังตาหย่อน โอ้ยเลย ฟุบไปเลย <laughs> พอตื่นมาประมาณสักสองโมงมั้ง ลมโอ้โหแรงมากไม่รู้ที่บ้านท่านมีบ้างไหม หลังจากนั้นฝนมาพี่น้องเอ๋ย ตุ้มตุ้มตุ้มสังกะสีนึกว่าจะไปซะแล้วทั้งฝนทั้งลม ตัดสินใจเข้าห้องนอนเลยอ่าง่ายๆเลย ปิดประตูนอนเลย เปิดแอร์นอนไปเลยมึงตกลงไปวะ ถ้าสังกะสีออกกับตัวไว้ตัวมันแล้ววะ แล้วก็ตื่นอีกครั้งหนึ่งก็ไม่นานครับนะหลับไปนิดเดียวก็ขึ้นมาก็มาทำงานต่อ ในช่วงนี้ก็อยู่ในการ จะจับ เก็บมูลไส้เดือนนะครับ เก็บมูลไส้เดือนแล้วก็เก็บตัวเขาเพื่อจะไปเลี้ยงต่อนะครับเอาดูนะครับท่าน ดูครับ นะครับ นี่นะครับผม เนี่ย ก็จะปาดนะครับคือปาดหน้าอันนี้คือการปาดหน้านะครับ ปาดหน้าก็เอามูลไส้เดือนอ่ะไส้เดือน เอ เอฟ เนี่ย ที่เขาจะ มูลก็จะอยู่ข้างบนเนาะมูลก็อยู่ข้างบนเราก็ปาดออกมา มีตัวก็จับออกไปนะ ตัวก็กะละมังนี้ปล่อยไปสองขีดครึ่งนะครับนะ ก็ประมาณสิบกว่าวันแล้วแหละเนาะ ก็ยังไม่เต็มที่นะครับยังไม่โตเต็มที่ยังไม่ คือยังไม่ขยายได้เต็มที่ จริงๆแล้วพอกวาดได้ขนาดนี้นะก็จะนำไปขึ้นชั้นต่อเพื่อให้เขากินต่อไปเพื่อให้หมดนะครับ แต่วันนี้จะ ครั้งนี้จะเอาตัวเขาออกมาทั้งหมดเลยครับ เอาตัวมาหมดเลยเพื่อที่ไปเลี้ยงนะไปทางลัดเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยตัวก็ยังกินอย่างสนุกสนานอยู่นะครับเนี่ยยังกินอยู่เลย นะแต่จะ ไม่เขากินแล้วแหละเดี๋ยวจะเอาออก แต่ว่า bedding ส่วนนี้ซึ่งเป็น bedding เดิมอาหารเดิมเขาก็จะให้คงอยู่ แล้วก็จะเติม bedding ใหม่ เขาถึงจะปรับตัวได้เร็วนะครับเพราะถ้ามี อาหาร อาหารเรียกว่าอาหารใหม่จริงๆเลยบางทีก็ปรับตัวยากนะเพราะนั้นก็จะเอาส่วนนี้ไว้ก่อน นะครับแล้วก็จะ นี่แหละก็จะโกยอย่างนี้ครับแต่วันนี้ยังไม่จับนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะทำต่อ แต่ก็โกยไว้อย่างนี้ก่อน นะ โกยไว้อย่างนี้ก่อนเพื่อให้เขาลงไปข้างบนก็ ตอนคืนเขาก็จะขึ้นมากินนะครับเนี่ยเต็มเลย นะขึ้นมากิน แล้วพอเช้ามาเขาจะลงไปอยู่ข้างล่างนะแต่พอสายๆหน่อยพอแดดมาเขาก็จะกินต่ออีกจุ๊บจับจุ๊บจับตามตามสเต็ปของเขานะครับ อ้าวกระมังนี้ผ่านไป กระมังที่สองก็เหมือนเดิมครับท่านครับนะปาดหน้านะยกให้ท่านเห็นด้วยเนี่ย เนี่ยปาดหน้าครับผมเนี่ยถ้าเป็นมูลเขาก็จะนะครับเอาให้ดูใกล้ๆเนาะนี่คือมูลเขา มูลสวยเลยครับไส้เดือน เอฟ ที่เลี้ยงในกระมัง แต่จะเลี้ยงบนพื้นบางครั้งมันก็ สวยเหมือนกันแต่ จะเป็นไส้เดือนตัวเล็กๆซะมากกว่า หรือว่าเป็นพวก สายพันธุ์บลูหรือเปล่าไม่รู้นะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มูลก็จะเล็กไปด้วย แต่มูลเล็กก็ดีนะครับเวลาเราลดน้ำลดอะไรเนี่ยเวลาใส่ผักใส่อะไรต่างๆมันก็ มันก็ละลายได้เร็วมากนะครับละลายได้เร็วมาก แต่น้ำหนักอาจจะเยอะหน่อยนะครับไม่เหมือนกับมูล ถ้ามูล เอ เอฟ เนี่ย มันก็จะเป็นรูพรุนนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็จะเบาเพราะว่าเขาเป็นก้อนๆมองชัดเจน แต่เป็นถ้าถ้าเป็นไส้เดือนตัวเล็กๆหรือไส้เดือน ที่ตามตามความเข้าใจผมนะเพราะผมถามหลายท่านแล้วว่าไส้เดือนอะไรหลายท่านก็ยังไม่ตอบนะผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็น เป็นบลูหรือไทเกอร์อะไรพวกนี้แหละเนาะเข้าใจกันเองแล้วกันเนาะ ผมไม่ผิดไม่ถูกหรอกนะเราเข้าใจของเรา แต่ก็ยังไม่ขายนะครับพันนั้นไม่ได้ขายเลย นะไม่ได้ขายเอาเลี้ยงอย่างเดียวบางทีก็ให้ปลาบ้างอะไรบ้างเพราะมันเยอะ นะแต่ตอนนี้ก็จะพยายามแยกแยก เลี้ยงนะคือเอาใช้ เอ เอฟ เนี่ยให้ลงกระมังอย่างเดียวจะไม่ให้ ไอ้ส่วนที่มันผสมผสานกันอยู่แล้วใน ในพื้นที่ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ นะนะครับออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยตัวเขาครับตัวเขาอย่างเงี้ยนะ ในตัวเขาแหละนะครับพรุ่งนี้ก็จะจับ อ่าโอเคครับ อ่าทีนี้มาดูตัวตัวที่จับแล้วนะครับหลายท่านก็ดูหลายรอบแล้วแหละเนาะ อ่าจับจับได้นี้ ไม่ได้จับได้ทั้งหมดนะจับบางส่วนให้ท่านได้ดูใกล้ๆเลยนี่คือ นี่ถือไส้เดือนนะครับไส้เดือน เอ เอฟ นะครับพี่น้องนี่ ไส้เดือน เอ เอฟ ตัวอย่างนี้ก็ยังไม่โตเต็มที่นะครับพอปล่อยเพิ่งสิบกว่าวัน นะก็ยังกินไม่หมดถ้าเราไว้นานๆมันก็ ตัวก็จะโตขึ้นนะตามตามสัญชาตญาณในการกินของเขาแต่ตัวนี้จะนำไปเลี้ยงก่อนนะครับนำไปขยายเลย จะได้กี่กะละมังก็ว่ากันนะครับขอบพระคุณมากนะครับท่านนะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ทาง YouTube ทาง Twitter ทางหลายๆช่องทางนะครับ ไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์ม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ข้าราชการบำนาญเน้นนะเน้นเลย นำนานแล้วทำไมไม่อยู่ซื่อๆมันอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องมันต้องใส่ต้องอยู่ต้องกินน้องเงินบำนาญก็บ่เป็นหลาย เป่ากันซื้อ แต่ก็ยังดีที่ยังมีบำนาญ แต่ถ้าพี่น้องบ้านเราหลายๆท่านที่ไม่มีบำนาญเนี่ยโอ้ลำบากครับตอนนี้ลำบากมาก สังเกตได้จากไปขายของเนี่ยโอ้โหยากมากนะ ก็มีแต่คนขายอ่ะคนซื้อนะอย่างไปเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เหมือนกัน เข้าใจเลยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ไปนั่งขายด้วยกันที่มีเงิน เบี้ยยังชีพสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยแล้วก็แล้วแต่ เผลอๆต้องส่งให้ลูกให้หลานอะไรอีกนี่โอ้โหเป็นภาระมากเพราะฉะนั้นก็ฝากถึง รัฐบาลนะครับ ท่านก็พูดอยู่ประจำแหละจะให้ประชาชนยากจนมีอยู่มีกิน ผมเกิดมาจนหกสิบแปดปีสิตายแล้วนี่คือเก่า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ติดตามรับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ ชวนพรรคพวกดูนะครับแลกเปลี่ยนกันครับผมสวัสดีครับ เจ็ดนาที